สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญค่ะ ในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและนีโอกรุ๊ปนะคะ วันนี้จะมาขอความรู้แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมนะคะ ซึ่งท่านเป็นบรมครูโหราศาสตร์ภาคคำนวณค่ะ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นตอนจบของ การพูดคุยเรื่องแนวคิดการเขียนโปรแกรมนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะขอคำแนะนำจากอาจารย์ค่ะว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆที่ยังไม่มีความรู้โหราศาสตร์เลยนะคะ แต่ฟังบทสัมภาษณ์ของอาจารย์แล้วเนี่ยมีแรงจูงใจนะคะที่อยากจะมาเขียนโปรแกรม หนูอยากให้อาจารย์แนะนำว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะ มาเขียนโปรแกรมนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ เรื่องโปรแกรมโหราศาสตร์เนี่ยค่ะ
ผู้ คุณสมบัติ ที่จะเป็นเนี่ย ก็คือ ความตั้งใจ
ค่ะ
เราถือความตั้งใจคือถ้าเราอยากทำเป็นเบื้องต้น
ค่ะ
มันก็จะ ทนถึงความยากลำบากได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรา ไม่มีความอดทนหรือไม่มีความตั้งใจพอยากหน่อยแล้วก็เลิกมันก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้เนี่ย ผมบอกคุณบัตรขั้นแรกก็คือถ้าเราต้องมีความถ้าอยากแล้วจึงมาเรียนถ้าไม่อยากก็อย่าเรียนเลย
ค่ะ
เรียนเพื่อรู้ว่า พอมันบางคนถ้าอยากแล้วมัน พอมันยากลำบากมันก็ จะพยายามจะเกิดความพยายาม
ค่ะ
ตอนนี้ ที่ก็คือ ก่อนจะเขียนโปรแกรมต้องคำนวณให้เป็นซะก่อน
ค่ะ
ส่วนมาก ที่ผม เคยถาม ผู้ที่มาเรียนที่เคยใช้โปรแกรมไปแล้ว
ค่ะ
เขาก็จะเกิดปัญหาว่า เห็นใช้โปรแกรมของคนนู้นใช้โปรแกรมของคนนี้
ค่ะ
มันไม่ค่อยตรงกันถ้า ผลไม่ผลไม่ตรงกัน
อืมค่ะ
เนี่ย ก็จะรู้ได้ไงว่าของใครถูกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
นั้น ก็กลับเข้าหวนกลับเข้ามาใหม่ว่า
ค่ะ
เราจะรู้ของใครถูกเราต้องคำนวณเป็นคำนวณตรวจสอบดู
ค่ะ
ถ้าเราคำนวณเป็นแล้วเราก็คำนวณว่าของใครใกล้เคียงกับผลการคำนวณของเราคนนั้นก็ถูก
อืมค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ถ้าคำนวณไม่เป็นมันก็ ตรวจสอบไม่ได้
ค่ะ
เมื่อตรวจสอบ ไม่ได้มันก็ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ
ค่ะ
เป็นขั้นแรกพอเราคำนวณเป็นแล้วนี่หนึ่งก็จะใช้ในการตรวจสอบสองเมื่อเราจะ
ค่ะ
เห็นของเขาไม่ดีทำแล้วมันบางอย่างเราไม่ต้องการ
ค่ะ
แต่บางอย่างที่เราต้องการเขาไม่มีให้
ค่ะ
เราก็จะได้เขียนเพิ่มเติมเป็น
ค่ะ จากที่อาจารย์เล่ามานะคะดิฉันขออ่าน ต้องบอกว่าวลีหรือประโยคที่อาจารย์บุนนาคท่านพูดสม่ำเสมอแล้วก็ขออนุญาตอาจารย์เอามาลงไว้ในคำศัพท์โหราศาสตร์นะคะอาจารย์เคยสอนหนูว่าการพยากรณ์ที่ถูกต้องควรจะมาจากดวงชะตาที่ถูกต้องและดวงชะตาที่ถูกต้อง ก็ต้องมาจากโปรแกรมคำนวณดวงชะตาที่ถูกต้องเช่นกัน ก็ต้องบอกว่าข้อความต่างๆนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ต้องแปลเนื้อความได้ใจความอยู่ที่ในเนื้อหาที่อาจารย์ได้พูดแล้วนะคะทีนี้หนูก็อยากจะ ขอ อยากให้อาจารย์เล่านะคะว่า อาจารย์ได้ไปขอแจ้งจดข้อมูลลิขสิทธิ์โปรแกรมของอาจารย์นะคะอันนี้ก็เป็นเอกสารที่ทาง หน่วยงานที่ออกเรื่องลิขสิทธิ์ การจดลิขสิทธิ์ของโปรแกรมนะคะของกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งได้ออกเอกสารให้อาจารย์ในวันที่ 12 ธันวาคม 2555 นะคะเป็นการจด ลิขสิทธิ์โปรแกรมคอมพิวเตอร์หนูอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์อาจารย์เอาโปรแกรมอะไรบ้างคะไปจดลิขสิทธิ์งานไว้อะค่ะอาจารย์
เท่าที่ผม จดลิขสิทธิ์แล้วก็เพื่อให้ต้องการให้
ค่ะ
ว่าให้รู้ว่า ผลงาน ที่ทำขึ้นถ้าคนมาเห็นที่หลังก็จะทราบว่า
ค่ะ
ใครเป็นผู้ทำเรา
ค่ะอาจารย์
ก็ต้องการอย่างนั้นว่า
ค่ะ
อย่างน้อยก็ให้ ถ้าเขาอยากจะรู้ก็ให้รู้ ว่าใครเป็นผู้ทำ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่ว่า คาดเดา บางคนใช้คาดเดาของคนนั้นของคนนี้เราบ้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นั่นคือ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ผม ทำ ที่เอาไปจดก็คือ โปรแกรมที่สำหรับหา สมมุติดาว เป็นรายวัน
ค่ะ
ทำ เพราะเมื่อ เรามีโปรแกรมสมมุติดาวเป็นรายวันแล้วก็เหมือนกับเราต้องการจะดู วันไหนโดยที่ไม่มีปฏิทิน
อืมค่ะอาจารย์
เราก็กดใส่วันเวลาที่เราต้องการ
ค่ะ
ดูสมมุติดาวแต่ละดวงได้
ค่ะ
ตอนนี้ แต่ว่า ในการที่จะหาสมมุติดาวแต่ละวันผมก็มีเพิ่มเติมลงไปว่า นอกจากวันที่ ซึ่งเป็นวิธีบอกวันทางสุริยคติ
ค่ะ
ผมก็ใส่เป็นค่ำคืนคืนแรมก็เป็นวิธีบอกวันทางจันทรคติ
ค่ะ
เมื่อต้องการบอกวันจันทรคติเป็นขึ้นแรม ความจริง ก็รู้สึกว่า เป็นข้อความที่ไม่น่าจะเสียเวลาอะไร
ค่ะ
บอกขึ้นเท่าไหร่แรมเท่าไหร่วันนี้แต่ปัญหามันก็คือว่า มันต้องหาทั้งปีไม่ใช่ต้องการวันนี้วันเดียวการศึกษาว่า
ค่ะ
มันก็ต้องเริ่มศึกษาว่าปีไหนและปีพระจันทร์เนี่ย เป็นปีปกติ หรือเป็นปีอธิกวาร
ค่ะ
หรือเป็นปีอธิกมาสเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งปีพระจันทร์มันก็มีสามชนิด
ค่ะ
เรื่องมันก็เริ่ม มากขึ้น
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบต้องการจะหาค่าขึ้นแล้วเพราะมันจะออก
อืม ค่ะ
มันต้องไปศึกษาเรื่อง การทำปฏิทินจันทรคติ
ค่ะ อืม
งั้นในการที่ผมเขียนอันแรกนี่แม้จะเป็น สมมุติดาวรายวัน
ค่ะ
แต่ก็จะมีเรื่องของ ปฏิทินจันทรคติอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้น ในการที่จะหาวันที่ได้ วันที่โดยวิธีสุ่ม
ค่ะ
มันก็ต้องรู้วิธี คำนวณจำนวนวัน
ค่ะ
ซึ่งวิธี คำนวณวันตามหลักสากลนั้น เขาก็มี วิธีคำนวณอยู่สองอย่าง
ค่ะ
เช่น แต่ก่อนแต่ไม่โบราณมาเขาก็เรียกคำนวณ จำนวนวันแบบจูเลียน
ค่ะ
พอสมัยปัจจุบันนี้ก็คำนวณแบบเกรโกเรียน
ค่ะ
เราต้องรู้ทั้งสองอย่างแล้วก็เอามาทำ นับวันติดต่อกัน เพื่อจะหาวันที่ที่เราต้องการ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นที่อาจารย์เล่ามาก็ต้องบอกว่ากว่าที่จะได้โปรแกรมขึ้นมา1โปรแกรมนะคะก็เกิดจากการศึกษาค้นคว้าในหลายๆองค์ความรู้เอามารวมกันแล้วก็มาผสมผสานกันซึ่งก็ต้องบอกว่าต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญและก็ความเชี่ยวชาญจริงๆนะคะที่จะสามารถทำได้อย่างตอนที่เรียนเรื่องการทำปฏิทินจันทรคติกับอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมต้องบอกว่ากว่าที่เราจะได้ ช่วงที่ดีที่สุดในการหาเรื่อง วันเพ็ญให้ตรงกับวันขึ้น15ค่ำอาจารย์ก็ได้สอนถึงกระบวนการแล้วก็วิธีการหลายต่อหลายขั้นตอนในเชิงทดลองนะคะแล้วก็ตรวจสอบค่าแล้วก็ตรวจสอบผลเพื่อให้ค่าเหล่านั้นเป็นค่าที่ ใกล้เคียงกับวันเพ็ญกับวันขึ้น15ค่ำก็คือถ้าจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังง่ายๆก็คือว่าถ้าเราดูปฏิทินวันนี้เป็นวันพระซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเราออกไปดูพระจันทร์ในยามค่ำคืนเราก็ต้องเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะนี่ก็คือเป็นต้องบอกว่าเป็นความยากอย่างยิ่งแล้วก็อาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ท่านก็ได้คิดแล้วก็เขียนโปรแกรมรวมถึง การจัดทำโปรแกรมเรื่องปฏิทินจันทรคติไว้ให้กับพวกเรานะคะซึ่งจะทำให้ พวกเราทั้งหมดรวมถึงประชาชนคนไทยนะคะจะมีปฏิทินจันทรคติใช้อย่างไม่มีวันหมดอายุนะคะสิ่งนับว่าเป็นคณูปกรณ์อันใหญ่หลวงที่อาจารย์พลตรีบุนนาคท่านได้คิดไว้ให้พวกเราค่ะ แล้วก็หนูอยากจะ เรียนถามแบบเป็นแนวคิดข้อสรุปแล้วกันนะคะว่าจากประสบการณ์การเขียนโปรแกรมของอาจารย์มาชั่วชีวิตต้องบอกว่าชั่วชีวิตจริงๆนะคะที่อาจารย์เสียสละแล้วก็ทุ่มเท อาจารย์คิดว่า สิ่งสำคัญที่สุดของการเอาความรู้โหราศาสตร์ภาคคำนวณ มาเขียนเป็นโปรแกรมหรือเป็นซอฟต์แวร์นะคะประโยชน์ที่แท้จริงที่ผู้ที่นำไปใช้โปรแกรมเนี่ย พึงต้องบอกว่าพึงระมัดระวังหรือว่าพึงตรวจสอบคล้ายๆกับว่าที่อาจารย์บอกว่าแต่ละคนที่เขียนเนี่ยโปรแกรมอาจจะไม่เท่ากันอาจารย์ให้แง่คิดตรงนี้ยังไงคะอาจารย์
อย่างที่ผมบอกแล้วว่า โปรแกรมในโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เดี๋ยวนี้ ก็มีคนเขียนหลายคน
ค่ะ
ซึ่ง ทุก ที่เขียนโปรแกรมนั้น แต่ละคนก็ มีความคิดของตัวเอง
ค่ะ
บางคนก็เข้าใจมากก็เขียนได้ดี
ค่ะ
บางคนที่เข้าใจน้อยก็มีข้อบกพร่อง
ค่ะ
ตอนนี้ ข้อดีใครจะดีหรือไม่ดีงั้นมันก็ ผลมันก็ออกมา
ค่ะ
มันจึงตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้ สำหรับผู้ที่จะเลือกใช้ผมก็บอกแล้วว่าก็ควรจะเลือก ที่มันตรง
ค่ะ
นะ นี่การที่จะ รู้ว่าบัญชีไหนมันตรงมันถูก
ค่ะ
เราก็ต้องคำนวณเป็น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเป็นผู้เขียนโปรแกรมต่อไป เมื่อเรารู้ที่ถูกเราก็จะได้เขียนโปรแกรมให้ถูก
อืมค่ะ
บางทีนี่ที่โปรแกรมบางอย่างมันผมบอกว่าไม่ค่อยถูกเพราะว่า ก็ไม่ใช่ว่าคนเขียนเขาทำไม่ถูก
ค่ะ
เพราะก็ลอกมาจากตำราเก่าๆลอก
อืมค่ะ
บางอย่างในตำราเก่านั้น มัน ไม่ได้ปรับปรุง
ค่ะ
มันก็ อย่างผมยกอย่างว่า เช่นตำราเก่าๆเขาเกิดสมัยอยุธยาตั้งแต่เราใช้มาตั้งสมัยศรีอยุธยา
ค่ะ
สมัยนั้น เขาไม่มีเวลามาตรฐาน
ค่ะ
เขาก็ใช้เวลาท้องถิ่น
อืม ค่ะค่ะ
ก็ใช้เวลาท้องถิ่นตลอดมา
ค่ะ
พอ ปัจจุบันนี้มีเวลาท้องถิ่น
ค่ะ
งั้นคนที่เอามาเขียนโปรแกรมใหม่หรือว่า เขียนตำราเดิม ก็เลยไม่มีตัวแก้เวลา
อ๋อค่ะอาจารย์
ทำให้ โปรแกรมที่เขียนนั้น ในใช้ในประเทศไทยมันก็คลาดเคลื่อนเล็กน้อย
ค่ะ
แต่ถ้าทั่วโลกทำไปใช้ที่อื่นมันก็ยิ่งผิดมากขึ้น
ค่ะ
เพราะไม่รู้จักการแปลงเวลา
ค่ะ
เพราะในตำราเดิมมันไม่มีเรื่องการแปลงเวลา
อืมค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็เราก็ได้รับความรู้จากอาจารย์พลตรีบุนนาคนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดฟังไม่ทันก็ เพลย์เทปกลับไปฟังซ้ำๆนะคะต้องบอกทุกข้อความที่อาจารย์พูดมาล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ เพื่อนๆนักโหราศาสตร์สามารถอัปเดตความรู้ได้ที่ www.neostargroup.com แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดสวัสดีค่ะ